สวัสดีครับวันนี้นะครับขออนุญาตแนะนำอมตะสยามให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับเดินเข้ามานะครับในสถาบันนะครับฝั่งด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นใบรับรองที่ตรวจอายุของทั้งพระสมเด็จวัดระฆันะครับวัดบางสุขภมรวมถึงวัดเกศชโยนะครับจะต่้งโชวให้ทุกท่านได้ชมนะครับและยังมีใบประเมินราคานะครับในบางส่วนที่จะให้ได้ชมกัน เตมถึงหินหรือว่าเล็กไหลต่งตางๆนะครับตั้งโชว์ทุกท่านได้ชมนะรัด้านนี้ก็จะเป็นวัตถุโบราณน,น,นะครันะฮะที่อามริยาได้ตรวจอายุแล้วมาโชว์ให้ทุกท่านได้ชมนะครับพระต,ต่างๆด้วยนะครับมาต่อกันด้วยนะฮะการตรวจด้วยธรรมชาติวิทยาครับด้วยกล้องขยายใกำลังสูงนะเลือกประสบการณ์ผู้ตรวจนะฮะและไปต่อกันที่เทคนิคทางวิทยาศาสตร์นะครับผมสวัสดีค่ะเป้ค่ะ เป็นนักวิทยายศาสตร์ประจำสถาบันตัวสอบและวิจัยวัตถุโบราณลกักาสยามค่ะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแนะนําห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ของสถาบันเราสําหรับการตรวจหาอายุของสถาบันตรวสอบวิจัยวัตถุโบราณลังกาสยามนะคะเราใช้เทคนิคการเป็นแสงค่ะซึ่งเครื่องมือที่เราใช้เนี่ยก็คือเครื่องนี้นะคะมีชื่อเครื่องว่า TL r o s a m i t e r ค่ะซึ่งได้รับมาตรฐานของทั่วโลกเลยค่ะเครื่องนี้นะคะสมรรถภาพ การตรวจวัดปริมาณการเปลี่ยนแสงค่ะการระยุกใช้เครื่องมือตัวนี้นะคะสามารถเอาไห่ซึ่งเครื่องมือตัวนี้นะคะสามารถใช้ตรวจวัดปริมาณการเปลี่ยนแสงค่ะหรือว่าเป็นการตรวจวัดอิเล็กตรอนที่อยู่ในผลึกโครงสร้างของวัสดุหรือของตัวอย่างได้นะคะซึ่งนอกจากนี้แล้วเนี่ยเครื่องนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของงานวิจัยที่ราการตีพิมพ์ทั่วโลกค่ะจุดเด่นของเครื่องมือตัวนี้กันตัวเครื่องมือตัวนี้นะคะจะใช้ตัวอย่างเพียงเล็กน้อยค่ะเท่าที่เห็นเลยค่ะ เราใช้ตัวอย่างขงนาดน้อยกว่ามเมริกันค่ะทำให้ของเราเนี่ยแตกตา่างจากที่อื่นหรือว่าเทคนิคการวัดอื่น,อนๆอย่างชัดเจนค่ะในขั้นตอนการเตรียมตัวอย่างนะคะเราต้องเตรียมตัวอย่างในห้องมืดหรือว่าห้องที่เปิดไฟสีแดงค่ะแล้วก็จะมีการเตรียมด้วยสารเคมีอย่างเช่นกดไฮโดรคอริกกดไฮโดรฟลูริกค่ะแล้วก็กดไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ค่ะแล้วเพื่อให้ตัวอย่างของเราเนี่ยเป็นข้อบริสุทธิ์สุดแล้วก็แม่นยำที่สุดสำหรับการตรวจวัดด้วยเทคนิคการเปล่งแสงค่ะ เรารับชมเครื่อง T.L. Cell Reader ไปแล้วนะคะคราวนี้เรามาทำความรู้จักอีกเครื่องหนึ่งค่ะก็คือเครื่อง i c p m s นะคะหรือว่ามีชื่อเต็มว่า i n e c t i v e Coulomb a n a l y z Mass Spectrometry ค่ะซึ่งเครื่องมือตัวนี้นะคะใช้สำหรับวิเคราะห์วิเคราะห์สารนะคะวิเคราะห์ธาตุซึ่งมีความไวสูงแล้ต้องมีความแม่นยำค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยจะใช้สำหรับวิเคราะห์ธาตุที่มี สยามนะคะได้แอรเพิ่มเครื่องมืออีกชุดหนึ่งค่ะก็ะคือเครื่องเลเซอร์เบรชันนะคะซึ่งสัรรภาพของเครื่องนี้เนี่ยเขาจะมีการยิงเลเซอร์ที่มีพลังงานสูงค่ะลงบนผิวของตัวอยา่างที่มีสถานะเป็นของแข็งนะคะเมื่อเลเซอร์ยิงลงบนผิวของตัวอย่างนะคะจะทําให้ผิวของตัวอย่างเนี่ยระเหิดระเหิดกลายเป็นอนุภาคค่ะอนุภาคเหล่านะั้นเนี่ยจะเข้าสู่เครื่องไอซีพีเอ็มเอสนะคะและพลาสมาในเครื่องไอซีเนี่ยจะทําให้ตัวอย่างเปลี่ยนเป็นไอออน แล้วก็เข้าไปวิเคราะห์ปริมาณธาตุนะคะสําหรับในฟิลของงานการตรวจอายุนะคะเราจะวิเคราะห์ธาตุสามตัวอย่างหลักนะคะก็คือมีโพรซีเซียมทอรีียมแล้วก็ยูเรเนียมค่ะนะคะซึ่งธาตุสามตัวนี้ค่ะเป็นธาตุสำคัญสําหรับการหาอายุด้วยเทคนิคการแบ่งแสงเนื่องจากสามตัวนี้เนี่ยเป็นไอโซโทปสีธรรมชาติแล้วก็ทําให้เกิดการสะสมพลังงานในตัวอย่างค่ะ ได้ความคล้่คลนของฉามตัวนี้นะคะเราจะนํามาคํานวณต่อเพื่อจะให้ได้เป็นอัตราการแทนติดต่อปีค่ะซึ่งการจับคู่ของเครื่องมือ CL Water r e a t e r และ SCPMS นะคะมีงานวิจัยยอมรับทั่วโลกค่ะนอกจากนี้นะคะเราลองใช้เทคนิคของเราเองนะคะหรือว่าเครื่องมือของเราเองไปลองตรวจเทียบด้วยวิธีอื่นแล้วก็เทคนิคอื่นจากเครื่องมืออื่นนะคะได้ผลในายูที่สอดคล้องกันสแสดงให้เห็นถึงนะคะศักยภาพและความแม่นยำของเทคนิคเครื่องมือและทีมนักวิทยาศาสตร์ของอังกฤษสยามค่ะขอบคุณค่ะ ด้วยความเข้าหน้าทางด้านเทคโนโลยีนะครับเราจึงสามารถที่จะเอาเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับมาใช้ในการพิสูจน์อายุของโบราณวัตถุนะครับได้หลายชนิดด้วยกันนะครับก็คือ,ม,คอมีทั้งเครื่องมีทั้งเครื่องปั้นดินเผาต่างๆนะครับสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยมาเพื่อการพิรสูจน์ทราบได้ถึงหลักวิธีการสร้างมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับถึงสืบทราบ ได้ชัดเจนด้วยนะครับอมตยสยามเองนะครับมีความภูมิใจที่ได้นำเครื่องมือมาใช้ในการกำหนดอายุแบบ a อ s o l u t เ dating นะครับเพื่อให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ทราบถึงที่มาของวัตถุว่ามีความเก่าจริงหรือไม่อย่างไรนะครับไม่ได้เชื่อกันแบบ เดิมๆนะครับเชื่อตามๆกันมาเชื่อกันแบบใช้แค่สายตาแล้วก็บอกว่าใช่หรือไม่ใช่เก่าหรือไม่เก่าอย่างนี้ยังไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นการใช้เทคโนโลยีในการพิสูจน์ทราบเนี่ยนะครับ mm. เป็นเรื่องที่สําคัญอย่างยิ่งในทุกวันนี้นะครับ mm. วัตถุมงคลของเราหรือพระเครื่องของเราเนี่ยมีบูลค่าทางด้านจิตใจสูงมากนะครับ mm. และมีคุณค่าทางาด้านวัฒนธรรม ต่างเหล่านี้แหละนะครับมันเป็นสิ่งที่จะต้องพิสูจน์ทราบไม่ได้ว่ามีความเก่าจริงหรือไม่อยู่ในยุคสมัยนั้นจริงหรือไม่สอดคล้องกับประวัติศาสตร์ที่สร้างกันมาแล้วจริงหรือไม่อย่างไรนะครับอาาท่านต้องการทราบนะครับว่าวัตถุของท่านนะครับพระเครื่องของท่านเนี่ยมีความเก่าจริงหรือไม่อย่างไรนะครับสามารถนะครับนำมาพิสูจน์ทราบที่อมตะสยามได้เลยนะครับเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเพื่อการยืนยันว่าพระเครื่องของท่านเนี่ย ก่าจริงหรือไม่จริงพิสูจน์กันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับที่มีความสนใจอมตะสยามยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ